คลิปนี้ไข่ต้มจะมาสอนการอัพคิกออฟเป็นเลเวล3นะคะ อันดับแรกกดที่ตราแล้วก็กดที่คิกออฟ คิกออฟเนี่ย ถ้ามันจะอัพเป็นเลเวล3ได้มันต้องมีนักเตะทั้งหมดตามภาพนี้ให้ครบนะคะ อย่างเช่นไข่ต้มมีซอนแล้ว1ตัวนะ มันจะอัพเป็นแค่เลเวล1ถ้าเกิดเราอยากถึงเลเวล3เราก็ต้องมีนักเตะครบทั้งหมด ก่อนอื่นเราต้องไปที่หน้าเพชรก่อนนะคะ เพชรแล้วก็ไปที่แลกเปลี่ยนนะ แล้วก็หน้าคิกออฟข้างล่างสุดอันนี้ เราสามารถซื้อละ200เพชรนะ เดี๋ยวไข่ต้มจะมาซื้อให้ดู ก็ซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะพอซื้อปุ๊บถ้าตัวไม่ซ้ำนะ มันจะขึ้นคิกออฟด้านขวาแถบด้านบน นี่ มันจะบอกเราว่าเราจะได้ตัวซ้ำหรือไม่ซ้ำเลเวล2แล้ว เราก็ซื้อไปเรื่อยๆจนเราครบเลเวล3นะพอเราอัพคิกออฟเต็มเวล3แล้วนะคะ นักเตะเราก็จะเก่งขึ้นนะ มันจะได้ค่าพลังเก่งขึ้นนะ จากที่เลเวล1คิกออฟเราก็จะเป็นบวก3ทั้งหมด สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ